สวัสดีค่ะ เพจพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ได้นำเสนอเรื่องราวดีๆ เรื่องเครื่องประดับผม โดยดอกไม้ที่ประดับผมเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี คือ หนึ่ง ดอกรวงผึ้ง พันไม้ประจำรัชกาลที่สิบ สอง ดอกปีบ หรือดอกกาสลอง ไม้ประจำวิชาชีพพยาบาล มาทำความรู้จักต้นรวงผึ้ง ต้นไม้ประจำพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล รัชกาลที่สิบ ต้นรวงผึ้ง Yellow Star ชื่อพื้นเมืองเรียกว่า ต้นน้ำผึ้ง เป็นไม้หอมถิ่นกำเนิดในประเทศไทย พบมากในป่าทางภาคเหนือ สูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตร เป็นพันไม้ประเภทเดียวกับปอ กระเจา และตะขบฝรั่ง คนภาคเหนือเรียกว่า ต้นสายน้ำผึ้ง ดอกน้ำผึ้ง มีดอกสีเหลืองเข้ม กลิ่นหอมตลอดทั้งวัน มีช่อดอกดก ที่เกิดตามซอกใบ เป็นช่อสั้น โคนกลีบเลี้ยงเชื่อมติดกัน ปลายแยกออกเป็นห้าแฉก คล้ายรูปดาว ไม่มีกลีบดอก มีเกสรตัวผู้จำนวนมาก ลำต้นแตกกิ่งต่ำ กิ่งค่อนข้างเล็ก เรือนยอดเป็นไม้พุ่มมน ใบเดี่ยวเรียงสลับ รูปแผ่นใบสองข้างไม่เท่ากัน ผิวใบด้านบนสีเขียว ด้านล่างสีน้ำตาล อมนวล สามารถขยายพันธุ์ด้วยการตอนกิ่งและเพาะเมล็ด นิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับ ดอกสวยงามออกเต็มต้น มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ให้ร่มเงา ปลูกเลี้ยงง่าย ทนแล้ง และนำดอกมาทำบุหงา ดอกของต้นรวงผึ้ง มีกลิ่นหอมคล้ายน้ำผึ้ง ดอกรวงผึ้งจะเบ่งบานในช่วงเดือนกรกฎาคม ถึงสิงหาคม ผลิดอกได้นาน เจ็ดถึงสิบ วัน เมื่อดอกสีเหลืองบานพร้อมกันทั้งต้น จะดูงดงามอร่ามตา และส่งกลิ่นหอมชื่นใจตลอดทั้งวัน ต่อมาเป็นดอกปีบ เป็นไม้ยืนต้นที่ให้ความร่มรื่นแก่ชีวิต ซึ่งหมายถึงคณะพยาบาล ดอกปีบ เป็นยาอายุวัฒนะ เปรียบเสมือนพยาบาล ผู้ให้การดูแลและส่งเสริมสุขภาพแก่ปวงชน ดอกปีบ เป็นไม้ขึ้นเร็ว ทนต่อทุกสภาพภูมิประเทศ สามารถสร้างเสริมธรรมชาติ ที่ชุบและดำรงชีวิตแก่มวลมนุษยชาติตลอดกาล เช่นเดียวกับพยาบาล ที่จะเป็นผู้บริการสุขภาพที่จำเป็นต่อสังคมตลอดไป ดอกปีบ สัญลักษณ์พยาบาล สภาการพยาบาลได้กำหนดให้ใช้ ดอกปีบ เป็นสัญลักษณ์ของพยาบาลไทย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นต้นมา เนื่องจากดอกปีบ เป็นดอกไม้สีขาวที่มีกลิ่นหอม ต้นปีบ เป็นไม้ยืนต้น ขึ้นได้ในที่ดินแห้ง แล้ง ราก ลำต้น และดอก ใช้เป็นสมุนไพรได้ เปรียบกับพยาบาลในชุดสีขาว ผู้พร้อมที่จะประกอบคุณงามความดี ประดุจกลิ่นหอมของดอกปีบ และพร้อมที่จะสร้างประโยชน์ เช่นเดียวกับการเป็นสมุนไพรของดอกปีบนั่นเอง ดอกปีบอ้างอิงจาก ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็น ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ภาพจากกลุ่มรักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี และขอขอบคุณข่าวและภาพจากเพจพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีค่ะ